สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับวัลย์สวนครัว วันนี้จะมาปลูกผักบุ้งจีนค่ะ ผักบุ้งจีน วัลย์สวนครัวก็ทำการ แช่น้ำไว้นะคะ นี่ค่ะ แช่ไว้ สองสาม ชั่วโมง แล้วก็เอาขึ้นจากน้ำแล้วก็ทิ้งไว้หนึ่งคืน ด้วยผ้าที่เราใช้งานแล้วก็คือแมสปิดจมูกนั่นเอง ใช้งานดีมากสำหรับแมสปิดจมูก ด้านในของแมสจะมีผ้าที่ซับน้ำได้ดีมากๆ เพราะว่าแมสปิดจมูกจะมีผ้าถึงสองชั้นนะคะ ด้านในนะคะ ก็จะทำการ ซับน้ำที่เราแช่เม็ดผักดีมากๆ เดี๋ยวมาดูนะคะว่าเม็ดผักบุ้งที่เราแช่น้ำแล้วก็ทำการทิ้งไว้หนึ่งคืนเป็นแบบไหนนะคะ นี่ค่ะ งอกดีมากเลยใช่ไหมคะท่านผู้ชม วันนี้ก็จะนำมาปลูกเลยค่ะ แช่น้ำอย่างมากก็ สามสี่ ชั่วโมงเต็มที่ แล้วก็เอาขึ้นมาเดี๋ยวทำร่องแบบนี้ค่ะ วัลย์สวนครัวจะทำเป็นร่อง ร่องของ วัลย์สวนครัวก็ใช้วัสดุที่ไม่ ไม่ได้ใช้งานแล้วก็คือเนี่ยค่ะ ตะขอ เมื่อเราทำร่องเสร็จแล้วนะคะ เราก็ทำการปลูกเลยค่ะ ถ้าใครไม่ทำร่องก็ได้หว่านลงไปเลยก็ได้เหมือนกัน แต่ว่าวัลย์สวนครัวก็จะทำร่องแล้วก็จะหว่านไปตามร่องแบบนี้ค่ะ เราจะได้กบเม็ดด้วยค่ะ ปลูกผักบุ้งจีน ก็ไม่ต้องใส่ หนามาก เพราะว่าผักบุ้งจีนจะได้ต้นใหญ่ ถ้าหว่านหนาก็จะต้นไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ แต่ถ้าเราปลูกขายแล้วก็หว่านหนาๆหน่อยก็ได้ค่ะ เราปลูกไว้กินเองก็หว่านไม่ต้องหนามาก ผักที่ปลูกเสร็จแล้วกันค่ะท่านผู้ชม ปลูกผักเสร็จเรียบร้อยแล้วก็รดน้ำเลยค่ะ เราไม่ต้องทิ้งไว้นาน ผักจะได้ขึ้นไวๆนะคะ หลังจากที่เราเพาะไป วันนี้วัลย์สวนครัวจะไม่ใช้ฟางคลุมนะคะ เพราะว่าฟางที่เรามีอายุของเขาก็นานแล้วอย่างหนึ่งก็ถูกฝนไปทำให้ฟางเป็นเชื้อราได้ ก็จะไม่เอาฟางมาคลุมค่ะ เราก็จะไว้แบบนี้เลยค่ะ ฟางที่เหลืออยู่เดี๋ยววัลย์สวนครัวจะทำเป็นปุ๋ยหมัก ตอนนี้ยังไม่ได้ไปเก็บขี้วัวมา ปุ๋ยหมักตอนนี้ก็เริ่มหมดแล้วค่ะ เดี๋ยวจะทำใหม่ ดีทำนะคะ เดี๋ยวจะทำให้ชมใหม่อีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่เคยทำไปครั้งหนึ่ง ปุ๋ยหมักใส่ผัก ทำครั้งหนึ่งก็ใช้ได้นานเลยค่ะ ปุ๋ยหมัก นี่ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นมะเขือเหลืองนะคะ สองต้นเนี่ยค่ะ เก็บลูกไปแกงแล้วนะคะ ตอนนี้ยังไม่ออกลูกใหม่ เพราะว่าตอนนี้ผักตรงนี้ไม่ได้บำรุงเลยค่ะ พริกที่อยู่ในถุงเนี่ยก็ไม่ได้บำรุงเลยพักนี้ค่ะ แต่ก็มีลูกแต่ไม่ค่อยดกมาก เพราะว่าผักถ้าเราปลูกใส่ถุงหรือว่ากระถาง เราจะต้องหมั่นใส่ปุ๋ยหมักหรือว่าปุ๋ยอินทรีย์ก็ได้ค่ะ ถ้าใครไม่มีปุ๋ยอินทรีย์ก็ใช้ปุ๋ยที่ตามร้านค้าขายได้เลยค่ะ เขาก็แบ่งขายนะคะ สำหรับปุ๋ยสูตรเสมอ ส่วนมากจะใช้ปุ๋ยสูตรเสมอนะคะ ถ้าใครที่เขาไม่มีปุ๋ยหมักนะคะ ก็จะใช้สูตรเสมอ สูตร สิบห้า สามตัว หรือว่า สิบหก สามตัวก็ได้ค่ะ นำมาใส่ ถ้าผักมีลูกแบบนี้นะคะ สามารถนำผักนำปุ๋ยสูตรเสมอนะคะ มาใส่ วิธีใส่ปุ๋ยให้กับพืชผักที่อยู่ในกระสอบหรือว่ากระถางนะคะ ไม่ต้องใส่มาก ต้นหนึ่งนะคะ ก็ใส่อยู่ที่ประมาณหนึ่งช้อนก็พอ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ถ้าใส่เยอะเกินไปก็ไม่ดีนะคะผัก นะคะ วันนี้ก็ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ ได้ชมคลิปใหม่ครั้งต่อไป วันนี้สวัสดีค่ะ